ครับ
ไปหาอะไรรับประทานกันก่อนดีกว่า ในช่วงสะบัดช่อชวนชิมอิ่มอร่อยก่อนนอนกับซูเปอร์สตาร์ของเราในวันนี้นะครับ
อ๋อ
จะพาท่านผู้ชมไปชิม เย็นตาโฟ แมวมาถึงแล้วครับ เวลาค่ำคืนแบบนี้ครับแน่นอนเราสองคนครับจะออกตะเวนราตรีครับไปหาของอร่อยอร่อยมาให้ได้ชิมกันครับผม
อ่าแล้วเมื่อกี้บอกไปแล้วครับคุณผู้ชมครับซุปเปอร์สตาร์ที่จะมากับเราวันนี้นะครับระดับพระเอก
แน่นอน
ร้องเพลงเพราะ
ถูกต้อง
โอ้โหมากับเราวันนี้แน่ๆอ่า
อืมแล้วก็หล่อมากด้วยนะครับเพราะว่าพ่อเขาเป็นยังไงลูกเขาก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
อ่า แอร์บัสเนี่ยนะ
อ่า
วันนี้คุณชวนแอร์บัสมาเหรอ
วันนี้เอาลูกชายมา
ร้องเพลงเพราะ
ร้องเพลงก็เพราะ
เรียกพ่อเป็นหรือยัง
รอก็รอ เลิกพ่อเป็นอยู่แล้ว
ยืนได้หรือยัง
วิ่งได้เลยอ่ะ
โอ้ยจะมากินเนี่ยนะ
อ่ะโธ่แม่ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพบกับลูกชายผมเลยครับเชิญ
ไหน
นี่ครับ
สวัสดีครับพ่อ
นี่
สวัสดีพี่โจสวัสดีครับ
ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงา
แอร์บัส
เออ
แอร์บัสทำไมโตเร็วจัง
เงินเงินเงิน อืมเป็นไงโตเร็วไหม
ไม่ใช่ คนละไม่ใช่ลูกแท้ๆ
ฮะ อ้าวไม่ใช่เหรอ
เอ
ผมผมเล่นเป็นลูกในเรื่อง
อ
อ๋อ
เขยบ้านนอกครับ
สะบัดช่อชวนชิมอิ่มอร่อยกับซูเปอร์สตา
เออสวัสดีครับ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 
ร์ตุ้ยเกียรติกมล นะครับลูกชายลูกชาย
เอาเหรอเป็นลูกชาย
เพราะว่าเล่นกี่เรื่องกี่เรื่องเนี่ยเล่นเป็นลูกผมตลอด
ฮะ
ผมก็ดันไปเล่นเป็นพ่อเขา
อ๋อ เออ
สงสัยหน้าเหมือนกันไม่รู้
หน้าเหมือนกันไหม
เหมือนเหมือนแบบ
ว้าว
วันนี้นะครับพิเศษนะครับพาแบบว่าหนุ่มหล่อของเรามาทั้งทีวันนี้นะครับจะต้องหาของกินที่พิเศษพิเศษแล้วร้านเนี้ยผมพิเศษมากๆเป็นคนชิมมาด้วยตัวเองและแนะนำมาเองจ่ายง่ายๆเบาๆ
สำหรับเขาเลย โอ้
อ่าแต่อร่อยมาก
อ่าแต่อร่อยมาก
อ่ะ
ไปดิไปกินเลย
คันปากเลยพี่ไป
สั่งไหม
นะ
ไป
อ่ะไปทางนี้ฮะ
ไปไป
หลานพามากินอะไรเย็นตาโฟ
อ๋อก๋วยเตี๋ยว อ๋อ
เออนี่ดูผักบุ้ง
โอ้โหของแบบว่า
อืม
ผักบุ้งนี่ตั้งที่โดที่เดดูสิ
ดูนะ ของยังแบบว่าสดสดใหม่ๆเนาะ
อันนี้อะไร
อ๋อ
นี่ถุงพลาสติกไงเคยกินไหม
ไม่ใช่
ใช่เกี๊ยว
เกี๊ยว
โอ้โหเป็นห่อใหญ่ขนาด้นี้เหรอ
โอ
เวลาสั่งมาแต่ละชามเนี่ยเกี๊ยวจะโปะหน้ามา
เหรอ
อ่าแล้วเกี๊ยวจะทอดวันต่อวันมันจะกรอบกรุบกรอบอือหือ
โอ้โหนะ
ต้มยำมะนาวเอ่ยเย็นตาโฟธรรมดาเอ่ย
พี่พูดน้ำลายไหลเลยเนี่ย
รับรองได้ว่าสั่งเลยสั่งสั่งกันเดี๋ยวไปนั่งรอของผม
เอาเอาอะไรคุณอะไร
ของผม
เอาเอาที่กินประจำดีกว่าคุณอะไรอ่ะ
ที่กินประจำเนี่ยเย็นตาโฟต้มยำ
โอ้
อ๋อ
อ่าแต่วันนี้เอาเกาเหลาเอาเป็นเกาเหลา
ไปเอานี่คือสูตรลับของคุณลุงคุณป้าครับ น้ำเย็นตาโฟสูตรเฉพาะพิเศษมีที่นี่ที่เดียว สีสันสดใสน่าทานมากคุณป้าครับงั้นผมขอสูตรเด็ดของคุณป้าเลยใหญ่โฟซอสสดแห้ง
ลูกชิ้นทอดที่คุณลุงทอดเองเลยนะอ่ะอร่อยจริง นี่แหละ
นี่
หน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟปกตินะครับที่อื่นเนี่ยเขาจะใช้เต้าหู้ยี้
ครับ
แต่ที่นี่จะเป็น
แต่ที่นี่นี่เขาแบบดัดแปลงมา
อืม
คิดสูตรใหม่ขึ้นมาเป็นพิเศษ ทำจากมะเขือเทศฮะ
พี่โอรู้เยอะมากทำไงพี่โอมีหุ้นส่วนอยู่ในร้าน
เออ
คือจริงๆแล้วไม่ได้เป็นหุ้นหรอกครับเป็นเจ้าของ
เฮ้ย
ใช่ผมกินบ่อยกินประจำ
กินบ่อย
อ๋อ
นะบ่อยไหนไหนตุ้ยมาทั้งทีเนี่ย
อ๋อ ฮะ
ก็เลยพามากินที่นี่
เราก็ต้องสรรหาร้านที่แบบว่าอร่อยอร่อยนะมาให้ตุ้ยได้ชิม
เออ
เมื่อกี้ลุงตอนลุงเอาเดินมาวางให้ลุงบอกว่าอย่าเพิ่งปรุงครับชิมก่อนเพราะปรุงมา
อ่าชิมใช่ใช่
เหรอกำลังจะหยิบอยู่เนี่ย
แล้ว
เฮ้ยไม่ต้องไม่
ตุ้ย
ใช่ไหม
ต้องไม่ต้องเครื่องปรุงร้านนี้เขาโชว์เฉยๆ
อย่าเพิ่งครับ
เหรอ
มีไว้โชว์แนะนำก่อนอย่างแรกให้ชิมน้ำมันนี่
คือ น้ำไปไหนอะ
อืม
พี่สั่งแห้ง
ล้างตังแห้ง
อ๋อเหรอ แหมก็ไม่รู้ก็บอกให้ชิมน้ำก็ไม่มีน้ำ
อืม
ตกใจ
อ่ะ ซอสคุณลุงนี้แบบว่า
กลมกล่อมไหม
กินเล่นได้เลยอ่ะมัน
อืม
ซอสแบบว่าออกหวานหวานแล้วแบบ
จริงๆแล้วเกี๊ยวเนี่ยไม่ควรจะเอาคลุกลงไป ควรจะกินหนึ่งคำงี้ กินหนึ่งคำงี้ อืม
แล้วกัดเกี๊ยวอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเกี๊ยว
โอ้ย
อร่อยจริงๆครับไม่ต้องปรุงครับเกี๊ยวครับ
โอ้เส้นเหนียวนุ่มเกิน
อืม
นุ่ม
เออไม่เหมือนเส้นใหญ่ที่อื่นจริง
เออเลย
นี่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 
อ่ะ
นี่จอม
เออเออนิดนึงนิดนึงเออ เป็นไง
ยุบยั่ว
นุ่มๆ
เออมันนุ่มๆเหนียวเหนียวหนุบๆไงไม่รู้
อืม ลูกชิ้นปลาทอดครับลูกชิ้นปลาทอดที่นี่เนี่ยทอดแล้วออกมานุ่มมากนี่เกี๊ยวกรอบๆเนี่ย ดูปลาหมึกกันไหมดูปลาหมึกกันไหม ปลาหมึก
นี่คุณลุงเขาทำเองหมดเลยนะ
อืม
แล้วปลาหมึกนี่ลุงเลี้ยงไหมพี่
เลี้ยงเองด้วย
เลี้ยง
ปลาหมึกสั่งเว้ย
โอ้โห
เออ
ก็
อะไรครับ
เต็มที่ครับ
แทบจะ
ยกซด
ยกชามซดกันเลยทีเดียว
ผมแทบจะถอดเสื้อลงไปงมอ่ะ
โอ้โห
อร่อยมาก
กินกันเก่งจริงๆไงสมคำล่ำลือครับขอบอกนะครับก็เรียกว่าเป็นสูตรเฉพาะของคุณลุงคุณป้าเขาจริงๆนะครับซอสเขาโอ้โหรสชาติกลมกล่อมไม่ต้องปรุง
ฮะ อืม อ่า
นะครับคุณผู้ชมถ้าอยากจะมา
อืม
นะครับก็มาได้เลยนะครับคุณลุงเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่ห้าโมงห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับก็มาถนนสุขาภิบาลห้านะครับซอยหกสิบหกเข้ามาในเคหะชุมชนอเงินแล้วก็จะเห็นตลาด ร้านคุณลุงเขาอยู่หลังตลาดครับ
แต่ถ้าใครจดไม่ทันไม่เป็นไรครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยพิมพ์ไปเลยครับ เอส สามสิบสี่ ส่งมาที่หมายเลข สี่แปด แปด แปด ศูนย์ สี่ ห้า ครับรีบๆโทรกันเข้ามานะครับสำหรับ สิบ สายแรกนะครับที่ เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับรับฟรีไปเลยเย็นตาโฟนะครับแบบนี้ครับเย็นตาโฟ
อ่า
ซอสสดแบบนี้คนละหนึ่งชาม
อ่าเราจะส่งข้อความกลับไปนะครับว่าคุณคือผู้โชคดีนะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะตามรอยความอร่อยที่เราเคยไปทานกันมานะครับก็พิมพ์รหัสที่หน้าจอส่งมาที่ สี่แปดแปด แปดศูนย์สี่ห้า ครับ
เอาละวันนี้ต้องถามตุ้ยเป็นไงครับอ่าวันนี้ชิมกันเสร็จแล้ว
โอ้ มีความสุขมากครับกินของอร่อยๆแบบนี้
ใช
อื่ มและที่สำคัญเนี่ยอร่อยง่ายๆแล้วก็
จ่ายไม่แพง
ถูกด้วย
จ่ายไม่แพงครับ
ไม่แพง
เวลาเรากินของอร่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามีความสุข
มากครับ
อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับซูเปอร์สตาร์ของเรานะครับคุณ
ไม่เหลือกินได้อีกหลายวัน
โอ้โห
ตุ้ยครับเกียรติกมลครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับตุ้ยคร
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ
วันหลังมาอร่อยกันอีก
ยินดีครับ
นะครับอ่าเอาละเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรากลับไปที่สตูครับพบกับความสะบัดช่อกันต่อ